ดิฉันวารีหม๊ะ อยู่เป็นสุข จริงๆแล้วเติบโตมาจากครอบครัวที่ ค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพหรือว่า ในฐานะ ก็พออยู่ได้นะคะ เอาเข้าจริงแล้วจริงๆคำว่าท้อไม่ค่อยได้เกิดกับดิฉันเท่าไหร่ ไม่ชอบอยู่กับที่นะคะ ชอบแสวงหาความสำเร็จสิ่งที่ท้าทายกับชีวิตเรา พีเอ็นเค ก็นับว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับดิฉัน และเป้าหมายชัดเจนของดิฉันคือประธานฝ่ายธุรกิจ เราไม่จำเป็นต้องพร้อมในเรื่องต่างๆเลย แต่พร้อมแค่หัวใจและก็ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ เชื่อมั่นตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในองค์กรที่มีอยู่นะคะ เชื่อมั่นท่านประธานดร.รัชนีมหานิยม ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นจุดประกายที่ทำให้ดิฉันเดินก้าวต่อโดยไม่ง้ออุปสรรคค่ะ